โรจน์ศักดิ์ กุลสังทอง ที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดของบริษัท DI Boss อาชีพเดิมก็คือทำเครือข่ายเป็นหลักเลยครับทำเครือข่ายมาอยู่ในวงการนี้ประมาณ 30 กว่าปีแล้ว DI Boss รู้จักก็คือรู้จักกับประธานโรงงานก็คือคุณป่านนะฮะรู้จักกันมาประมาณ 30 กว่าปีแล้วแล้วก็มาแนะนำเรื่องธุรกิจเราก็สนใจเรื่องของธุรกิจของ DI Boss นะมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้แล้วก็มีขบวนการผลิตสินค้ามีโรงงานผลิตเองเราเชื่อมั่นในเรื่องของสินค้าเป็นหลักนะครับ ถ้าสินค้าดีแผนการตลาดไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า DI Boss มันมีวิธีการเขาเรียกระบบในการช่วยเหลือเราให้ประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถถ่ายทอดให้กับทีมงานของเราได้ถ้าบริษัทไหนที่มีระบบการเครือข่ายที่ดีมันก็สามารถช่วยเราได้เยอะไม่ว่าจะเป็นลิงก์หรือแอปนะครับในการส่งไปแอปส่งไปเสร็จก็สามารถสมัครได้เลยแล้วก็มีทีมงานเป็นสมาชิกเป็นของเราได้ด้วยแล้วเราได้ผลประโยชน์จากการส่งลิงก์ได้ด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ที่นี่สุดยอดมากครับสินค้าดีสามารถตอบโจทย์คนที่ทานได้นะครับทานไปไม่กี่วันก็สามารถได้ผลเลย โอ้แผนการตลาดที่นี่ผมมองว่ามันสามารถคนที่มีทุนน้อยก็สามารถสมัครได้แค่เพียงแค่550 บาทก็เป็นสมาชิกได้แล้วก็สะสมยอดเรื่อยๆนะครับก็สะสมยอดเรื่อยๆสามารถขึ้นตำแหน่งได้เลย นะทุกคนเริ่มต้นได้ถ้าเราวันนี้เราชวนรากหญ้าทำได้นะเราก็สามารถองค์กรเราก็สามารถขยายได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับวันนี้เราอย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือรากหญ้า ถ้ารากหญ้าเขาทำได้ธุรกิจมันก็จะเจริญเติบโตครับ โอ้ยิ่งใหญ่มากเพราะโปรโมชั่นที่นี่นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการลงทุนไม่มากแล้วสามารถทุกคนจับต้องได้ แล้วก็นำโปรโมชั่นเหล่านั้นไปทำเป็นธุรกิจก็คือการขายเราสามารถได้กำไรอีกทางหนึ่งถ้าวันนี้ทุกคนรู้จักการขายก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างน้อยมีกำไรอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของแผนการตลาดก็ตอบแทนเราได้อีกอย่างหนึ่งครับ ผู้บริหารที่นี่ต้องสุดยอดครับในเรื่องของวิสัยทัศน์วันนี้ผมทำธุรกิจมาผมก็มองว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารถ้าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการมองทุกเรื่องธุรกิจเครือข่ายมันก็สามารถตอบโจทย์ได้ถ้าวันนี้ประธานที่นี่นะครับถ้ามองเรื่องของธุรกิจเครือข่ายไม่ได้เนี่ยมันผ่านไม่ได้เลย นะครับย้ำเลยครับประธานบริษัทต้องรู้จักระบบเครือข่ายต้องเข้าใจเรื่องระบบเครือข่ายถ้าเข้าใจเรื่องระบบเครือข่ายธุรกิจไปได้ไกลครับ ส่วนใหญ่แล้วผมทำเป็นออฟไลน์เป็นหลักนะครับเน้นมากที่สุดคือเราได้มาต้องสอนทีมงานให้รู้เรื่องสินค้าเรื่องของแผนการตลาดเรื่องขบวนการติดตาม ถ้าวันนี้ทีมงานของเราทุกคนเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าเรื่องแผนการตลาดถ้าทุกคนทำได้เหมือนเราทุกอย่างมันจะเริ่มไหลขบวนการคือการถ่ายทอดให้ทุกคนเป็นเหมือนเราให้ได้ถ้าทุกคนเป็นเหมือนเราได้เก่งกับเราได้แสดงว่าเราประสบความสำเร็จครับ อยากให้ทุกคนนะครับที่ต้องการทำธุรกิจเครือข่ายที่มั่นคงนะครับ iBoss เป็นตัวสิ่งหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ให้เราประสบความสำเร็จได้หน่วยลงทุนถูกเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ผู้บริหารเข้าใจเรื่องธุรกิจดีเรามีโอกาสขยายงานไปต่างประเทศก็ได้นะครับเชื่อใจได้เลยว่า iBoss สุดยอดครับ